It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดำน้ำกันที่พัทยาครับ
It's my life.
กันว่าการดำน้ำที่พัทยาสนุกแค่ไหนครับ ไปกับพวกเราครับ
Money, money. Yeah.
การดำน้ำที่พัทยาเที่ยวนี้นะครับ มากับพี่สมหมายนะครับ เป็นครูดำน้ำที่ทำเกี่ยวกับการกู้ภัยนะครับ พี่หมายก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านการหาของนะครับสำหรับคนที่มาดำน้ำพัทยา ถ้าเกิดมากับพี่สมหมายนี่ ไม่ผิดหวังครับ ได้เจอของไอเทมเด็ดๆแน่นอนครับ ไอเทมแรกที่เราเห็นก็คือฟองน้ำครกครับ มีขนาดใหญ่มากครับ ถ้าเกิดเป็นครกก็เป็นครกกระเดื่องเลยละครับ ใหญ่มากจริง เรามุดไปดูเผื่อเจอสัตว์ครับ ก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรครับ ใหญ่จริง เทียบกับหัวคนแล้วก็ใหญ่มากเลยครับ ไอเทมที่2หาไปที่ทรายครับ ดูดี้ตัวนี้เดินอยู่ที่ริมทรายครับ ขอบสีม่วงๆนะครับ เป็นทากปมที่น่ารักเลยนะครับ ไม่น่าใช่ดูดี้ เฮ้ ผมว่าเป็นนูดี้นะ เพราะว่ามันมีหนวด ได้เป็นดูดี้ครับ ตัวนี้ก็เห็นได้ตามพื้นทรายครับ น่ารักทีเดียว ไอเทมต่อไปนะครับ ก็พี่หมายก็จะพามาหาม้าน้ำครับ ตัวแรกที่เกาะอยู่ตรง น่าจะเป็น ฟองน้ำนะครับ ยาวๆก็คือม้าน้ำนะครับ ใครไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ นี่คือม้าน้ำตัวแรกของวันนี้ครับ เกาะอยู่ที่ ฟองน้ำที่เป็นรูปหลอดเนี่ยครับ น่ารักทีเดียว ฟองน้ำ ม้าน้ำนะครับ ถ้าเกิดเราจะไปหาม้าน้ำนะครับ เราก็ พี่หมายให้สังเกตตามกองขยะ ที่เกาะอยู่ตรงทราย หรือว่า เป็น หนามดินสอนะครับ หนามดินสอหรือว่าเป็นพวก หนามดินสอคือหอยเม่นชนิดหนึ่งนะครับ หอยเม่นหนามดินสอนะครับ จะมาน้ำพวกนี้ก็จะไปเกาะอาศัยอยู่นะครับ เมื่อมันเจอเราแล้วครับ มันก็ขี้อายครับ มันก็หลบม้วนอยู่อย่างเงี้ยครับ ตัวแรกที่เราเห็นก็เป็นม้าน้ำหนามนะครับ ถ้าสังเกตดีๆมี2ตัวนะครับ ตัวเล็กตัวนี้ก็อยู่ข้างล่างนะครับ มันพยายามพรางตัวครับ แต่ ใครจะสู้ครับ สายตาของพี่หมายของเรานะครับ หาจนเจอนะครับ 2ตัวแรกในทริปนี้เลยครับ จากม้าน้ำนะครับ เราก็หาของกันต่อครับ เป็นพื้นทรายนะครับ โชคดีวันนี้น้ำใสครับ เราก็มองไปพื้นทราย การดำน้ำที่พัทยานะครับ ก็เหมือนการดำในที่โคลนนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกมักครับ เป็นพื้นทรายนะครับ นอกจากม้าน้ำแล้วก็ยังมีปลาต่างๆที่อาศัยอยู่หากินตามพื้นทรายนะครับ ไปดูกันว่าเราเจออะไรต่อไปนะครับ พี่หมายแงะอะไรอยู่นะครับ ผมก็ดำตามไปนะครับ แงะอะไรนะ คือว่ายไปใกล้ๆครับ ซูมเข้าไปครับ อ๋อ เป็นถ้วยนะครับ เป็นถ้วยของโต๊ะจีนครับ ข้างในมีอะไรครับ โอ้ ปลาหมึกเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หนีครับ หนีครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นปลาหมึกครับ เป็นเจ้าโวยวายนี่เองครับ โอ้โห ปล่อยหมึกครับ พรางตัวนะครับ จะล่อสายตาของแก๊งเราได้ไงครับ ปึ๊บ อยู่ในทรายก็ไม่พ้นครับ ปึ๊บ หนี ปล่อยหมึกอีกทีครับ มา ปึ๊บ มา คว้าอีกครับ คว้าอีกไม่ทันครับ โอ้ หนี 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 ปึ๊บ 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 แหม่ จะสู้สมหมายมือหมึกได้ไงครับ แหม เราพยายามเอาใส่ถ้วยเหมือนเดิมครับ แหม เหมือนที่เขาอยู่ตอนแรกเขาไม่ยอมครับ กลัว พ่นหมึกจนหมดตัวเลย เจ้าหมึกตัวนี้ครับ นะครับ มาดูภาพช้าครับ ปึ๊บ เป็นไงล่ะ มือไวจริงๆ นะครับ การไปดำน้ำนะครับ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ อาจจะโดนอันตรายจากปลาหมึกกัดหรือของมีคมต่างๆครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคของพี่หมายครับ จับยัดไปใส่ถ้วยเหมือนเดิม เป็นหมึกดำถ้วยครับ แม่ยังหนีอีกครับ แม่ ไอตัวนี้นะครับ ประทับใจมากครับ เป็นการหาหมึกของพี่หมาย จากนั้นเราก็มาดำกันต่อนะครับ นี่ ยังไม่ลงครับ คือพยายามให้เขาอยู่ที่เดิมครับ เอาฝาถ้วยครอบไว้ครับ น่าลงแล้วครับ ให้มันอยู่ในถ้วยเหมือนเดิมครับ เป็นหมึกถ้วยนะครับอันนี้ เอาโอ้โห เจ้าปลาข้างเหลืองมาฉวยโอกาสเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรครับหมึกตัวนั้นปลอดภัยดี แล้วเราก็มาเจออีกตัวนะครับ อยู่ในเปลือกหอยเก่านะครับ เปลือกหอยมุกนะครับ ตัวนี้ก็น่ารักเลย อันนี้ก็ ไม่รังแกเขาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> คือให้เขาอยู่ในเปลือกหอยเหมือนเดิมนะครับ มันก็กลัวๆเหมือนกันนะครับ ก็ให้ถ่ายภาพนิดนึงนะครับ สำหรับการดำน้ำนะครับ ปลาหมึกก็ จะอาศัยอยู่ตามนี้อะไรอยู่ใกล้ๆ เจ้าซีมอสอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าซีมอสคืออะไรนะครับ เรามาดูหมึกกันก่อน นี่ครับ พยายามซูมครับ เห็นท่ออากาศหายใจปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกสายหรือหมึกโวยวายเนี่ยคือจะอาศัยอยู่ในเปลือกหอย ชาวประมงเขา เวลาทำอาหารกินก็คือจะเอาเปลือกหอยมัดกับเชือกแล้วโยนนะครับ และพวกนี้ก็จะเข้าไปอาศัย นะครับ มาถึงไอเทมตัวนี้นะครับ ปลา จิ้มฟันจระเข้นะครับ หรือพวกตระกูลเดียวกับม้าน้ำนะครับ แต่เป็นม้าน้ำที่ตัวยาวกว่านะครับ ก็จะอาศัยพรางตัว เหมือนกิ่งไม้หรือเศษกิ่งไม้นะครับ ก็จะนะครับอยู่ตามพื้นทรายนะครับ ใครไม่สังเกตก็นึกว่าจะเป็นกิ่งไม้นะครับ แต่พวกนี้ก็คือ ม้าน้ำชนิดหนึ่งนะครับ หรือในกลุ่มของปลาปากท่อนะครับ ตัวนี้ก็เห็นเราแล้วครับ พยายามหนี หนีก็หนีอย่างช้าๆนะครับ เป็นตัว ที่เจอได้นะครับ ตามพื้นทรายในทะเลพัทยาครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นสีขาวนะครับ พยายามพรางตัวให้เป็นเหมือนเป็นฟองน้ำเส้นๆนะครับ ก็นะครับ ตัวนี้ตัวยาวทีเดียวนะครับ ยาวก็30 ฟุต เฮ้ย 30 เซนนะครับ ตัวนี้ตัวสีขาวนะครับ พรางตัว นะครับ ในกลุ่มของปลาปากท่อเหมือนกันครับ จากนั้นก็ดำมาถึงแถวกองยางครับ กองยางก็คือพื้นที่ที่มีกองยาง สุมๆนะครับ ไอเทมที่เราเจอก็คือ ปลาใบมีดโกนนะครับ2ตัวนะครับแน่เราก็พยายามต้อนครับ ตามดูมันนะครับพฤติกรรมมันอันนี้ใบมีดโกนนี่ก็เป็นกลุ่มของปลาปากท่อเหมือนกันครับแต่ว่า ว่ายน้ำเอาหัวทิ่มลงนะครับเป็นญาติของม้าน้ำเหมือนกันครับแต่เขาจะว่ายน้ำไวกว่านะครับ ก็หากินสัตว์ขนาดเล็กนะครับโดยการ ว่ายในแนวดิ่งนะครับนี่ครับดูครับ น่ารักมากทีเดียวครับ ในกองยางก็จะมีลูกปลาเล็กๆอาศัยอยู่นะครับอันนี้คือลูกปลาสลิดนะครับ จะตอนเล็กๆจะมีสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ สลิดทะเลนะครับโตขึ้นจะตัวดำปีนะครับ นี้เราก็จะเห็นปลากระรอกครับแล้วก็ปลาสลิดหางเหลืองครับ ในกลุ่มของกองยางก็จะมีแส้ทะเลด้วยนะครับ เราก็มาเจอ ทากทะเลขนาดใหญ่กลางๆตัวหนึ่งครับสีส้มเหลืองครับ น่าจะเป็นนูดี้นะครับ เพราะว่ามันมีหนวดครับ คือการแยกทากทะเลทากปม หรือ หนอนทะเลนะครับมันก็ใกล้เคียงมากครับก็สังเกตที่หนวดมันแล้วกันครับถ้าเกิดมีหนวดตีไปเลยว่าเป็นกระต่ายทะเลหรือนูดี้ครับ ผมก็สังเกตตามแส้ทะเลครับเผื่อจะมีสัตว์ขนาดเล็กอาศัยอยู่เช่นกุ้งหรือปูแส้ทะเลนะครับ นี่ครับกองยางก็ยังเป็นกองยางอยู่นะครับ น้ำค่อนข้างขุ่นเลยครับกองยาง แต่ก็เป็นที่หลบภัยของสัตว์นะครับ ที่เราเห็นเหลืองๆก็คือปลาอมไข่ครับ จะอาศัยหลบภัยที่ เม่นทะเลครับ เนี่ยถ้าเกิดมันไปอยู่ในเม่นทะเลแล้วก็ไม่มีใครกล้าทำร้ายมันนะครับเนี่ยปลาอมไข่ครับ ตัวสีเหลืองๆนี่ครับ เราก็ดำตามพี่หมายกันต่อครับดูที่ว่าพี่หมายจะพา หาอะไรนะครับใน ที่กองยางครับ ถ้าเกิดพี่หมายเขาแงะอะไรเนี่ยเราต้องรีบไปดูเลยครับเพราะว่าอาจจะมีไอเทมเด็ดก็ได้นะครับ อันนี้ครับเจอแล้วครับหมึกกระดองครับแม่ ลูบหัวไม่กลัวเลยนะครับ มีฉมวกก็โดนไปแล้วเนี่ยครับ แต่ของเราครับเป็นนักอนุรักษ์ครับเนี่ยอนุรักษ์ไว้ดูก่อนครับ หลังจากนั้นไม่รู้นะครับว่าจะจับได้หรือเปล่าแต่ก็ไปซื้อที่ตลาดดีกว่าครับ ให้มันอยู่หาอาหารแถวนี้ครับน่ารักที่สุดเลยครับหมึกกระดองครับ จากหมึกกระดองก็เจอปูม้านะครับแม่ตัวนี้ใหญ่กำลังกินเลยครับ ก็หนีครับ แม่ แต่จะหนีพวกเราไม่พ้นหรอกครับ ตัวนี้ก็ขอจับไปวิจัยสักตัวหนึ่งนะครับ จับไป วิจัยในหม้อนึ่งนะครับ <laughs> ใส่กระเป๋าไปเลย จริงหรือเปล่า ไม่หรอกครับก็จับมาถ่ายรูปครับ จับมาอย่างทนุถนอมครับจับไปถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปบนจานครับ <laughs> พูดเล่นครับปล่อยครับ ต่อไปก็ดำมาเรื่อยๆครับเจอกองยางครับ เหมือนเดิมครับน้ำขุ่นนะครับ การ ดำน้ำนะครับจะมองไม่เห็นถ้าเกิดน้ำขุ่นนะครับขุ่นจากกระแสน้ำหนึ่งนะครับกับขุ่นจากฟินของเพื่อนเรานะครับถ้าเกิด ตีฟุ้งนะครับก็เราก็ไม่สามารถเห็นสัตว์ทะเลได้นะครับอย่างนี้ครับ เห็นปลา สร้อยนกเขาลายนะครับแป๊บเดียวเองครับเพราะน้ำขุ่นมาก อันนี้อะไรเอ่ย ตรงกองยางก็สัตว์นะครับก็ ไม่รู้อะไรครับเขาชี้ให้ดูนะครับก็พยายามซูมนะครับ โอ้น้ำขุ่นจริงๆครับแต่กองยาง เราต้องย้ายหมายไปตรงน้ำใสๆแล้วล่ะครับ ออกมานอกกองยางครับเราก็สังเกตที่พื้นทรายนะครับ เจอปลาลิ้นหมาครับปลาลิ้นหมานี่ เป็นปลาที่หากินที่พื้นทรายนะครับเขาจะพรางตัวแบบ ไม่เห็นนะครับ ก็เป็นปลาที่รสชาติอร่อยนะครับเอามาทอดกรอบได้นะครับแต่ลายเขาสวยทีเดียวครับ จากนั้นนะครับก็มาเจอเจ้าซีมอสอย่างที่ต้นคลิปบอกครับซีมอสคืออะไร ซีมอสคือปลาผีเสื้อ กลางคืนชนิดหนึ่งนะครับ ไอตัวพันธุ์นี้นะครับพบที่พัทยานะครับเขาจะน่ารักมากนะครับปากเขาจะเล็กๆนะครับ เราก็ดำกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้มาที่น้ำใสแล้วนะครับ มาที่ไม่ลึกมากนะครับเราก็จะมาหาสัตว์ที่อยู่ตามพื้นทรายนะครับ ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง พื้นทรายนี่ก็เป็นที่อยู่ของสัตว์ที่หากินตามพื้นทรายนะครับ เราก็ ไปตามพื้นทรายนะครับ บางคนคิดว่าตามพื้นทรายเนี่ยมันไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าคนที่เขาหาของเนี่ยครับ เขาจะไปดู จาก เศษ น้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ ผมจะทดลองหาม้าน้ำดูก็ไปดูตามที่กอ ฟองน้ำนะครับ หรือว่ากอง เศษขยะนะครับ ก็ดับไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นปลาขนาดเล็กนะครับ คือ เป็นปลา สลิดทะเล พันธุ์หนึ่งนะครับ ที่โตขึ้นเขาจะเป็น3จุดอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้ผมเห็นเฉพาะอ่าวไทยนะครับ พี่หมายเรียกมาดูในกองเศษ เอ็นตกปลานะครับ ว่ามีอะไร นะครับ เจ้าที่หลบอยู่ก็คือม้าน้ำตัวนี้ครับ ขี้อายน่าดูนะครับ อันนี้ก็คือขยะทะเลชนิดหนึ่งนะครับ ที่อาจจะทำอันตรายต่อสัตว์ทะเลได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นที่อยู่ของม้าน้ำครับ พี่หมายก็เอาส้อมเขี่ยดูให้ผมดูนะครับว่ามันคือม้าน้ำพันธุ์อะไรนะครับ ก็ม้าน้ำหนามมีเช่นเคยนะครับ หลบอยู่ที่นี่ครับ เราลองจับเขามาดูนะครับ คือ สัตว์ทะเลที่เราอยากจะเห็นตัวเต็มๆก็เราลองจับเขามาดู นะครับ ก็เจ้าม้าน้ำตัวนี้ก็ พยายามหนีนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ควรจับนะครับ แต่ว่าของเราเป็นหน่วยรบกีนิวนะครับ คือ ต้องจับมาให้เห็นให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่จับไปไหนครับ จับมาไว้ที่เดิมนะครับ ก็สัมผัสเขาให้น้อยที่สุดนะครับ แต่ดูแล้วก็สัมผัสซะเยอะเลยครับ นะครับ มันก็มาอยู่ที่เดิมครับ ตรงกอ เอ็นตกปลาตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็มาเจอเจ้าปู กล่องนะครับ มาทำเหมือนกล่องนะครับ พาง กล้ามเกิ้มมันก็คล้ายๆกล่องนะครับ มองเผินๆก็ คิดว่าเป็นก้อนหินนะครับ แต่เป็นปูกล่องครับ มาเจอเจ้านูดี้ตัวนี้นะครับ กำลัง นอนอยู่2ตัวนะครับ น่าจะเป็นคู่ผัวตัวเมียครับ อยู่ด้วยกัน2ตัว นะครับ น่ารักทีเดียวครับ หนวดเขาจะออกสีม่วงๆนะครับ ตรงที่หายใจคือปากเขานะครับเนี่ย ตัวนั้นนะครับ ที่บานเข้าบานออกครับ น่ารักมากครับ เจ้าปลาวัวตัวนี้ก็นะครับอาศัย ว่ายน้ำหลบอยู่ตรง กองของฟองน้ำนะครับ ก็ไม่หนีไปไหนครับเขาคิดว่าเขาพรางตัวเป็นใบไม้ นะครับเราก็แย่เขาเหมือนเดิมครับ <laughs> ตาม ที่หน่วยรบกีนิวของเราครับน่า เจอเจ้าซีมอสอีกตัวนะครับการถ่ายเจ้าซีมอสนี่ครับก็คือใช้กล้องดันไปกับทรายเลยนะครับเพราะว่าจะได้มุมที่เขาเดินนะครับสังเกตนะครับ ครีบเขาจะมีขาข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นปลาแพะนะครับเขาจะใช้หนวดในการหากินที่ทรายเหมือนกันครับ จากนั้นพี่หมายก็ชี้ให้เราดูอีกอย่างหนึ่งครับมันคืออะไรครับว่ายเข้าไปดูใกล้ๆครับ โอ้เป็นม้าน้ำอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ก็คือม้าน้ำยักษ์นะครับ คือตัวใหญ่กว่าม้าน้ำหนามนะครับ ไซส์นี้ก็ ตัวใหญ่ทีเดียวครับ แถวเกาะสากนะครับสมัยก่อนเขาก็มีการเพาะเลี้ยงม้าน้ำนะครับเพื่อการอนุรักษ์และ เพื่อขายอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นม้าน้ำที่นี่เยอะทีเดียวนะครับอาจจะเป็นลูกหลานของม้าน้ำที่เขาเพาะเลี้ยงอยู่ก็ได้ครับ แต่ตัวนี้เป็นม้าน้ำยักษ์ครับน่ารักทีเดียวครับ ก็ถ่ายรูปนี่ครับน้องกั๊ตนะครับก็ถ่ายรูปคู่กับม้าน้ำกันหน่อยนะครับ ไอ้ตรงที่เขาเกาะอยู่ก็คือไฮด้านะครับสีขาวๆเราว่ายมาดูตรงกอของ ฟองน้ำหลอดอันนี้นะครับเห็นปลาอะไรว่ายแวบๆอยู่นะครับ นั่นก็คือลูกปลาผีเสื้อนะครับ ปลาผีเสื้อพันธุ์นี้นะครับจะเจอ ผมเจอแค่ในอ่าวไทยนะครับ เป็นผีเสื้อ ลายเสือนะครับตัวนี้สวยทีเดียวครับตัวเล็กน่ารักมากครับ คือลูกปลาผีเสื้อนะครับจะ หลบภัยอยู่ตามซอกปะการังหรือว่าแนว ที่เป็นกอฟองน้ำต่างๆนะครับ เพื่อ หลีกภัยนะครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นทากยักษ์ครับ นะครับ เหมือนรถถังเลยครับ เห็นอย่างนี้นะครับ ในกล้องอย่างนี้นะครับ ตัวเท่าฝ่ามือเลยนะครับ เขาก็เดินหากินนะครับ มีหนวด อันนี้ก็ถือว่า ตัวใหญ่มากเลยครับ นะครับ มีหนวดเห็นไหมครับ เป็นทากที่มีขนาดใหญ่เลยครับ สีเขาก็ จะเป็นสีม่วงๆครับ คล้ายๆมองเผินๆนี่คล้ายๆ ก็คล้ายปลาหมึกเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นการพรางตัวให้เหมือนปลาหมึกก็ได้ครับ นี่เปรียบเทียบกับมือผมนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ ตัวสุดท้ายในทริปนี้นะครับ ก็เป็นสเปนิชนะครับ Dancing นะครับ <laughs> หนอนตัวแบนนะครับ คล้ายๆระบำสเปนนะครับ ก็ได้เวลาของหน่วยรบกีนิวที่ต้องกลับขึ้นฝั่งกันแล้วนะครับ สนุกมากครับทริปของการมาดำน้ำที่พัทยา เกาะสากนะครับ และกองยางนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดำน้ำ ในที่มักนะครับ มักก็คือโคลนนะครับ ไม่ใช่ มักที่ชอบนะครับ ก็พูดจริงๆก็มักโคลนหรือมักชอบก็เหมือนกันนะครับ ในการดำน้ำแต่ละครั้งนะครับ เราก็เจอ สัตว์ต่างๆนะครับ หรือว่าประสบการณ์ที่แตกต่างกันตลอดนะครับ การดำน้ำของผมนะครับ กับหน่วยรบกีนิวครั้งนี้นะครับ ก็นำโดยพี่สมหมายครับ ก็ดูเข็มทิศนะครับ จะพากลับเรือครับ คือแกดำน้ำจนชำนาญนะครับ ก็สามารถ จะบอกได้ว่า ทิศนี้นะครับ เรือจอดอยู่นะครับ พวกเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ตามพี่หมายอย่างเดียว ถึงที่หมายสบายผิดกันนะครับ ก็ตีขาเพื่อจะขึ้นเรือครับ ตามพี่หมายไปเลยครับ ก็ตีขาตามพี่หมาย ได้สักพักหนึ่งครับ ก็พักน้ำเรียบร้อยครับไม่ได้ดำลึกมากก็ไม่ต้องพักน้ำ กันมากมายนะครับดำแค่ไม่ถึง10 เมตรนะครับ พวกเราก็ได้เวลาขึ้นแล้วครับอากาศก็ใกล้หมดแล้วครับดำมาชั่วโมงแล้วครับ ก็ตามพี่หมายเลยนะครับรู้ว่าพี่หมายถึงเรือแน่นอน นะครับ โคตรแม่นนะครับเข็มทิศ ธรรมชาติของแกนะครับ การดูเข็มทิศของแกนะครับถึงบันไดเรือเลยครับ สำหรับดำน้ำดูปลาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ สำหรับการดำน้ำที่พัทยาเป็นประสบการณ์ที่ ไปดำเมื่อไหร่ก็สนุกเมื่อนั้นนะครับทะเลพัทยานะครับใครบอกว่าไม่มีอะไรของเพียบเลยครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ